สวัสดีนะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมยันเดเระแต่วันนี้เราไม่ใช่มาแบบเล่นขอนยันจังนะทุกคน วันนี้เกมหน้าเขาอัปเดตมาแล้วทุกคน เป็นคุณแม่นะทุกคน นี่โอเค เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปกำจัดหนามหัวใจนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยล่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะตามไปถึงบ้านเลย <laughs> ขอบอกทุกคนคุณแม่คนนี้โหดเหมือนกับลูกไงเหรอ โอ้ my god สบายหิวหิวหิวทุกคนสวัสดีจ้าไหนคนไหนเป็นหนาวหัวใจฉันอะคนนี้เหรอ นี่แน่โอ้ทุกคนทุกคนทุกคนเห็นอะไรอยู่ตรงนี้ไหมอู้กางเกงในรัดติ้วนี่แน่ไปหมัดซะแกกรี๊ดทำไมตกใจเหรอไม่ต้องกรี๊ดหุบปากเสียมารยาท
Sorry, dear. That's too close.
Sorry for sorry
Sorry, dear. That's too close.
What are you up to?
So- sorry, dear. Sorry, dear.
Back off!
That's too close. You're in my personal space. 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 You're in my personal space.
You're in my personal space. Nope. You're in my personal space. Nope. You're in my personal space. You're in my personal space. You're in my personal space.
What are you up to? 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 Back off!
You're in my personal space.
โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย คน ไปละ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ เรา จะเล่นเกมยันเดเระ กัน พวกมันก็คงรู้เพราะมันคือเกมปกติไง โอ้ยทุกคน เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมกูเกิดมาคนก็ตาย เดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วก็ไปเลยแง่แล้วก็ไปเลยแง่ ทำไมต้องเป็นเก่งด้วยนะเนี่ยโอ้ มาเราก็ฆ่ากันเลยเอาวัวทุบมัน ทุกคน นี่ นี่เอาหัวทุบ ฉันไม่เห็นกางเกงในตัวเองอะทำไมมันดำไปหมดเลย หรือว่าเขาไม่อยากให้เราดูกางเกงในตัวเองไง ก็ให้ดูแต่ของคนอื่น นี่แน่ ไม่จ๋า นี่ เอ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยบ๊ายบาย โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมยันดีแต่วันนี้เราไม่ใช่มาเล่นยันจังนะทุกคนเรามาเล่น โอซานะนั่นเอง นี่ นี่แน่ นี่แน่ อันนี้แน่ นี่แน่ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เอ้ย นี่ แก โอ๊ยฉันกล้าปิดคน เฮ้ย นี่แน่ กระโปรงมันเปิดด้วยนั่นน่ะเมื่อกี้ นี่ เอ้ย เฮ้ย นี่ แกกล้าดียังไงทำพ่อของมันชัง นี่ มันตายแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้ได้ บ๊ายบาย